สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ใบมันบ้านนาจะพาเพื่อนๆมาดูภูมิปัญญาชาวบ้านที่ชาวบ้านเคยใช้มาเมื่อสมัยครั้งก่อนนะคะ ภูมิปัญญาอันนี้ที่ใบมันจะพามานำเสนอเพื่อนๆก็มีขี้วัวนะคะ จะให้เพื่อนๆดูค่ะ นั่นไงคะที่อยู่ในถังน้ำสีดำๆนะคะ เป็นขี้วัวสดๆค่ะ ขี้วัวสดๆใบมันเอามาละลายน้ำนะคะ เมื่อละลายน้ำเสร็จแล้วเราก็เอาไปเทราดในโคนของต้นมะพร้าวหรือว่าใบของต้นมะพร้าวนะคะ ที่เราปลูกเอาไว้ วิธีนี้ก็เพื่อป้องกันมิให้วัวหรือแพะนะคะ มากินใบมะพร้าวของใบมันนะคะ ภูมิปัญญาชาวบ้านเขาบอกว่า ถ้าวัวมาดมที่ใบนะคะ เวลาที่เขาจะมากินใบมะพร้าว เมื่อได้กลิ่นของมูลวัวสดๆนะคะ เขาก็จะไม่กินมะพร้าวของเรา ใบมันก็เคยเห็นเมื่อตอนที่สมัยใบมันเด็กๆนะคะ ใบมันยังสงสัยว่าทำไมยอดมะพร้าวต้นเล็กๆที่เวลาเขาปลูกใหม่ๆทำไมต้องมีมูลวัวหรือว่าขี้วัวติดอยู่ด้วยนะคะ คลิปนี้ใบมันก็เลยมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆได้ดูว่าภูมิปัญญาของชาวบ้านเมื่อสมัยก่อนเขาทำกันแบบนี้นะคะ ก็คนเฒ่าคนแก่ที่อยู่แถวๆบ้านใบมันเขาทำกันแบบนี้นะคะ แต่บ้านเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าเขาเคยทำกันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวใบมันจะไปทำให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ เอาไปเทราดนะคะ ไปเทราดในใบของมันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆเห็นแล้วยังคะว่าวิธีการทำก็แค่นั้นเองค่ะ พอแดดส่งมาขี้วัวก็จะแห้งติดกับใบมะพร้าวนะคะ เมื่อวัวมาก็ได้กลิ่นเขาก็หนีเลยค่ะ ไม่ควรจะไม่มากินยอดมะพร้าวของเรานะคะ คลิปนี้หากเพื่อนๆคนไหนคิดว่ามีประโยชน์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับใบมันพานาด้วยนะคะ